แจ้งเตือนส่งงานเหรอ ชีวิตฉันหลังเดินได้เจ็ดก้าว แล้วหลังเดินได้เจ็ดก้าวเราทำอะไรไปบ้างนะ สวัสดีเราชื่อวรารัตน์ หรือว่าจะเรียกเราว่าน้ำวาก็ได้นะ เราเกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าสี่แปด เราก็คงเริ่มเดินได้หลังจากนั้นประมาณหนึ่งปีแล้วมั้ง เราเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้าน แล้วเราก็เป็นลูกคนเล็ก เพราะว่าเรามีพี่ชายที่อายุห่างกันตั้งสิบปี ส่วนนี่ครอบครัวของเรา พ่อ พี่ชาย ยาย เรา แล้วก็แม่ เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก เราเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปมาตั้งแต่เด็ก เราก็เลยมีรูปตัวเองน้อยมาก มากจนแทบหาไม่ได้เลย แต่ว่าเราอะมีรูปแมวเยอะมากเลยนะที่เราเลี้ยง นี่ก็แมวเรา นี่ด้วย นี่อีก ไหนจะนี่ อันนี้ก็ใช่ ตัวนี้ด้วย สามตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ตัวนี้อีก ตัวนี้ด้วย คือจริงๆอะมีเยอะกว่านี้ เยอะจนเราเลิกนับไปแล้วว่าที่บ้านเรามีแมวกี่ตัว ตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เราชอบวาดรูประบายสี โดยเฉพาะบนกระดาษหรือว่าเฟรมผ้าใบ digital art เราก็ชอบนะ มันทำอะไรได้หลายอย่างดี บางอย่างบนกระดาษก็ทำไม่ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราโฟกัสกับการทำงานได้ไม่นานเท่ากับตอนเวลาเราทำบนกระดาษหรือว่าเฟรมผ้าใบ แล้วเราอ่ะก็ชอบเสียงดนตรีมาก มากขนาดที่ว่าตอนไหนเบื่อเบื่อหรือว่าเหงาเหงาก็จะหยิบหูฟังขึ้นมาฟังเพลง ตอนไหนอยู่ที่ห้องคนเดียวก็จะเปิดเพลงฟัง เรียกว่าแทบจะฟังเพลงอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเราอ่ะก็พยายามลองเล่นเครื่องดนตรีหลายๆอย่างดู ไม่ว่าจะขลุ่ย ระนาดเอก ระนาดทุ้ม กลอง คีย์บอร์ด อูคูเลเล่ เบส หรือแม้กระทั่งคาลิมบ้า แล้วเราก็จะได้รู้ว่าอันไหนที่เราชอบ อันไหนที่เราไม่ชอบ อันไหนที่เราอยากฝึก อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเรา เรารู้สึกสนุกมากกับการที่ได้ฟังแล้วก็ได้เล่นเครื่องดนตรี นอกจากนี้เราก็ยังลองทำอะไรหลายอย่างเลย อย่างอันนี้ก็เป็นดินปั้น เราชอบเครื่องประดับ เราก็เลยชอบร้อยกำไลข้อมือ แล้วเราก็ชอบถักโครเชต์มาก นี่ผลงานของเรา ตั้งแต่จำความได้เราก็เป็นคนที่ติดพ่อติดแม่มาก แต่ชีวิตเราก็ถึงจุดเปลี่ยน เพราะว่าเราดันติดโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก ตอนแรกอะเราก็กังวลนะว่าเราจะเรียนได้หรือเปล่า เพราะที่เนี่ยเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ระดับต้นๆของประเทศ เป็นโรงเรียนประจำที่ต้องอยู่กับเพื่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมได้เจอพ่อแม่แค่สองอาทิตย์ครั้งเอง แต่ว่าใครจะไปคิดว่าเราโคตรชอบที่นี่เลย เราได้เจอเพื่อนที่น่ารัก สังคมที่ดี ชีวิตแฮปปี้มาก ได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง ทั้งสิ่งที่เราอยากลองทำ สิ่งที่เราไม่ได้อยากลองทำ สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้ทำ เราอะได้เป็นนักดนตรีไทยของโรงเรียน ได้ไปแข่งหลายอย่าง ทั้งศิลปะ โครงงาน เห็นเราทำกิจกรรมเยอะอย่างเงี้ย เราก็เรียนหนักเหมือนกัน ทั้งคิดนวัตกรรม ทำโครงงาน ทำวิจัย เรียกว่าเรียนหนักเล่นหนักมากๆ แต่มันก็ทำให้เรารู้ตัวนะว่าเราอะอยากเรียนจิตวิทยา พอเรารู้ว่าเราอยากเรียนจิตวิทยา เราก็มุ่งมั่นกับสายนี้มาก ทั้งเรียน ทำนวัตกรรม เข้าค่าย หรือว่าร่วมกิจกรรมที่มหาลัยต่างๆ แล้วก็องค์กรต่างๆจัด รวมถึงเราเข้า วาย ซี ของโรงเรียนด้วย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราชอบจิตวิทยาจริงๆไหม พอเรามั่นใจว่าเราชอบจิตวิทยาจริงๆ เราก็ทั้งส่งพอร์ต สมัครรอบโควต้า สอบสัมภาษณ์ แล้วสุดท้ายเราก็ได้เป็นนิสิตจิตวิทยามหาวิทยาลัยนเรศวร เราโคตรภูมิใจเลยที่สอบติด แล้วก็สานฝันชีวิตของยายเด็กมัธยมคนนั้นได้ เรามีเพื่อนที่ดี สังคมที่น่ารัก คนรอบข้างที่คอย support ทั้งอาจารย์ เพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้อง ที่คอยสร้างความสุขแล้วก็สีสันในชีวิตให้กับเรา เรายังได้เข้าร่วมกิจกรรมที่เราชอบ ทั้งของมหาลัย ของสาขา แล้วเราก็ยังต้องขอบคุณเพื่อนๆที่คอยชวนเราไปทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้ชีวิตประจำวันเราไม่น่าเบื่อเลย แล้วเพื่อนๆก็ยังคอยสนับสนุนในสิ่งที่เราชอบอยู่เสมอเลย ทุกก้าวที่เราก้าวผ่านมา เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่า และก้าวต่อๆไปเราก็หวังว่ามันจะมีแต่ความสุข ความสนุก ต่อให้มีอุปสรรค เราเชื่อนะ ว่าเราจะก้าวข้ามมันไปได้